เห็นญาติโยมคนในชุมชนได้เข้ามาอ่านหนังสือมาหาความรู้
คือเราให้ทางชุมชนบริหารกันเอง เราจะไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำ การหยิบยืมหนังสือก็อาศัยความซื่อสัตย์มีทางกศนเข้ามาช่วยขับเคลื่อนอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อชาวบ้านหรือทางวัดมีความคิดที่จะสร้างแหล่งเรียนรู้ขึ้นมา กศนก็เลยเข้ามาส่งเสริม ปกติแหล่งเรียนรู้นี่จะอยู่ในตัวอำเภอให้คนเข้าไปหา แต่แหล่งเรียนรู้ตรงนี้แหล่งเรียนรู้ที่เข้ามาหาชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต
ดีใจครับที่ได้มีแหล่งเรียนรู้ตรงนี้ครับน่าจะมีประโยชน์ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ที่ด้อยโอกาส
การพัฒนาชุมชนหรือพัฒนาคนต่างๆเริ่มจากคนก่อนมันต้องมีความรู้มาก่อนมันถึงจะไปสู่กระบวนการพัฒนาชุมชนแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งก็มาจากในหลวงเพราะว่าท่านจะพูดเสมอว่าต้องการให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ก่อนนะเมื่อประชาชนมีความสุขก็ทำให้ในหลวงมีความสุขได้เพราะว่าประชาชนมีความสุข